โอเคนะ
โอเค
ว่าอร่อยมากเลย
อะไรนะ
ซอยจุ
อะไรอะไรซอยอะไรนะ
ซอยจุ
ซอยซอยจุไม่ใช่ซอยจุ
ซอยจุซอยจุซอยจุ อู้อร่อย
ครับ ไม่ทันครับ นั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อนเออ มาครับ แล้วไม่โน่ เก๊กเกลท่านเหรอ
อ๋อแกลบไว้กี่อัดวิดีโอนะ
อ๋อก็แคลมเลย
นี่ฮะพบกับผมอีกเช่นเคย
เบาเบา เบาเว้ยเนาะ ฮะ บอกกล้อง
เบาหมู
มา จะบ้าจะบ้าเคย ไม่เอาไม่
ความรักก็เหมือนกุญแจรถ
หายครับหายครับ
หาย
เต้ลึกลึกลึกข่าวตัวนาได้อยู่ไหมหมู
อะไร มุสนะเจสัน
อะไร
หมู
เจสัน
เออไม่ใช่ว่า
โอ้
มากองมากอง
เก่งกลางหมู
มากองมาเป๊กมาเป๊ก
โอ้
เป๊กมาเป๊กเนาะ ดักนี่ซอยจุอ่ะ
อันนี้มันน้องมันแพ้ก้อยนะมันน้อง
อ๋อพอแล้วเราหมดเลยเท
ไอ้จ้าหรอ
ปลาดูหัวปลาเลย
คเจสันกัน
ลิ้นให้เจ้าของเครื่องเสียงด้วยนะครับผม
มาเทคเจสันแต่มากรอได้กี่เตร
เตตัวนี้เพียบันมาชิบงยำเต็มตรองตรง
เลย
จะมันดีอะไรเงี้ยอยากรู้
เตตัวนี้ฟรีปืนตัวรับ
ปกี้เฮา
เดี๋ยวก็ว่าเรื่องไง
อะไรปืนตรับปืนมาตรับ
ฮะ
ว่าด้วย
เต็มสว่างนะ
ในวัยรุ่นเกษตรกรแต่ฉีดยาคุม อะไรเนี่ยเจ้าโนโนเกี้ยอะไรเลย
เนื้อร้อนชี เนื้อร้อนชี
ที่ที่
ตั้งนี่ไงนี่บัตรปีแล้วนี่
ที่จะคุ้ม ฮะอาชีพ
เออ
บัตรอารามูเดน
โอ้ แขกขนม
เรื่องมือว่าราบัตรเรื่องมือว่า
อ่า
เด็กมาขาที่ก็ทอด
นี่นะครับซอยจุนะครับผมนี่
นิ้วคุยกันเลย
หายที่ก่อน
นี่
รู้หมดเลยพอดอก
หายที่ก็ เยอะทนำไอซีใช่
อะไร
ยึดทำไปเลย เรียกทนำนะ
เดี๋ยวมันก็ตั้งนำไปกินกันเถิง
หลังจากที่เราไปในเมืองมาครับผมแล้วก็ไปซอยจุมาแล้ว
โอ้นี่ขนาดปรึกเด้อเป็นไงเจ้าบลเกย
ไปไหนครับคุณไปไหน
อาจารย์กล้องไม่ตั้งกล้องดี
ฮะ
อ๋อ
อ๋อมันก็ไล่สดตัวเลย
เพเพเพเทลกินนะ
ใช่ดิโอ้ เออจะบ้าเด้อบ้าเช่นเลย
รถเลย
พื้พื้พื้ยกน้องเด็ก พอดโคลน
มาจูกรุงคุยเบมาแกรบ้านเนาะ
เออหน่วยหน่วยหน่วยปุยปุยเลยนะ
ไปครับเชิญครับ
มึงเติมมามันถึงน่ะ
มา
การเติมแบงค์มือถือติด
พอลังกงจำเกลียวนะ
ฮะ
เฮ้ยมายิง
พบพบกับผมอีกเส้น
พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม
ผมเมียเบาแล้วผมเบาเบาไม่นอน
วัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ
เออ เอาไว้จัดไป
พวกเรามันนอนน้อยแต่นอนนะ
คอนเวิร์ตนะวะ
ความรักก็เหมือนกับเหล้าขาวแหละครับ
นี่
กินไปมันก็เมา
มุมบน
เออยุ่ย
เฮ้ยลองเท่
อ๋อเจอได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ครับเตือนหน่อยยั่ว
โอ๊ต โอ๊ตเออ
ใหญ่ครับเตือนหน่อยยั่วใหญ่
เพื่อ
พี่
โอ้ฮานามาสเลย
นี่ฮันว่าเนาะโมบุจุกลงเนาะ
รวน
เออกูตัว
จิ
เออนี่ว่าเวีย
ซอยจุ ขนาดท้อ
โม่กันเนาะ
นี่เรียกเลยเรียกเลยครับผม
อ่าอ่า
จมมาเที่ยวบ่
มึงมึงมึง
เมืองเมืองคลัง
ไอ้เจ้า
เรามา
จูจูไงเอาลงเท
มันไง
ดูไงนะ
โอ้ตะกี้ขโมยเร็ว
ว่าอะไรนั่นนุ้ยเนาะเฮล
เดี๋ยวเอาเลย
โอ้โน่
สันวะเนาะ
แต่มันสว่าง แต่มีเลิงพูดติด
เอ้าสาวที
โอ้ยจำ
ที่ไหนแล้วงั้น
ก็เดินพายุเบียร์เอ้ยมา
ยังกินเนาะ
อร่อยเกิน
โอ้ยจำเลยคุณแพงโอ้ย
ไอ้นั่นมันโตดอล
โอ้ไม่ซีวิจืดเหรอเนื้อซีกันเจ๊
เดี๋ยวจะแต่ปลักโง่
มีรอเลย
ปลักไปแจกตัว
ตัวเราเลยเราบุรีรัมย์
ไม่บาที่ไม่
ว่ากูก็ไปซื้อเลย
แต่ติงไหม
ไอ้กระตัวไว้บุญมันอะไรเท
เอาปิดน้ำปลาเลย
จืดนะพี่เหรอที่มันสดสดนะ
นะ
นี่ไอ้กรองไว้ใบ
อยู่ตรงนั้น
ซีสดสดเจ๊ทำตลอด
เอ้ยแต่เด็กต่อ
ปลามันข้าวน้ำปลา
เออเราจับชินสุ
น้ำปลาน้ำปลา
เจ๊ทำเราเลย
น้ำปลาซ้ำเลยเนี่ย
ตัวแปดร้อยเลยมันปลา
สุแบ่งมาได้
ผมสั่งสนาม
มันปลาอยู่นู่น
มาถึงเจ๊ต้มเนี่ย
บิน
ปรับเราจะพับแบบ
ยิ้มเมียน อ่าถ้ารู้อยู่น้ำปลากินได้ไหม
ก็อะไรเนาะ
เตะแล้วคือแรงเพื่อนี่ละ
เดิมเรื่องตะกูล
ห้าสี่สอง
เดิมอ่ะคือ
มาได้เจ๊กี้
สี่
การโค
กูเลย
ขึ้นมาโต
วิด
เป็นปีร้อย
เมียละบาน
แล้วมาว่านมาน้องเราให้เราหนุ่มดี
ขอบคุณครับ รับจดหมายคุยก่อนเลย
เลิกว่ะ พวกเกิน
เอาแบง
ฉะนั้นมุกเป็ก
คือการโควิดแต่มาเลิกโควิดใจบ้างหมด
เอาเลยนะ อ๋อไอ้ตะกี้โควิดซ้ำสมัย
ใครยังไม่ได้ก็สกิปนะครับ
มีมีแต่มันไม่มีเรา
ความรักก็เหมือนสามชั้น
ฮะ
มีแต่มันไม่มีเรา
ไม่มีเรา
นั่งก่อนนั่งนี่นั่งนี่
ได้กองเลย
นั่งนี่ก่อนไหนรองเท้าเอาถอดรองเท้าแล้วนั่งกินกับเออกินกับน้องๆหน่อย
มา
มามา
ซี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 ซัน
นั่งก่อนนั่งก่อน มา
พัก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 
ไอ้
ได้กอง
เล็ก
เนี่ย
ไอ้สัตว์บ่าวเท้าเลย
เอ็ง
มันจะบังกล้องนี้
เบาเท้า
บ่าวเท้าเลยในบน มันยังไงบ่าวเท้า
อ๋อแล้วก็ทาให้
เต็มเต็มเต็มคือมันกันกี่เลย
พงรู้สึกก่อนนี่สระนาวอ่ะ
ได้ละ
มันปรับ
อันนี้เบาเท้าอันนี้อันนี้เบาเท้าอ่ะนี่
รู้อีกเรื่องตัวนะ
ตรงนี้เลย
เบาโสด
บอสูตร
ตัวใช้เบ้ปะโดยระบบตัวไหม
อันนี้เบาเบาเท้านะแต่นี่เบาหวาน
แค่เบสแค่เบสกัน คือเราเราจะเล่น
อันนี้สดๆเลยใช่ไหม
สด
มุกคำคม
ทำความสดเลย
สดๆเลย
อันนี้เบาเท้าอันนี้
ដាក់ ក្បាល
ไอ้
เฮ้ย
មកខាង ទៅដាក់ក្នុងខ
เบาหวาน
เราจะเล่นมุกคำคมต่อนะ
เออ
តែយកទៅ กลางแล้ว
เออ เอาพี่แบงค์ขอคมนะครับ
เอ้
ไม่มีเลยจ้ะ
อืม
อืม
อยู่ที่กลางแล้วដាក់ក្បាលមកខាង
อารมณ์
ដាក់ពីខាងទៅឡើង
โอ้ยอย่าเวทโอ้ยอย่าเวทตึ้งเบิดปลาก่อนได้อย่าเวท
เอาสั้น
เอาไปแข็งแรง
แล้วเขาพยายสมเขาก็พยายแต่
คมคมเวียเลยครับเอ้ยทุกคนก็ติดโควิดกันหมดแล้วเหลือแต่พวกเรานี่แหละครับยังไม่ติด
นี่
เออคือคือว่าไม่ไม่
ไม่ตรวจก็ไม่ติด
ยังไม่ยังไม่ตรวจครับคือไม่ติดเลย
ก็ไม่ติด
เดี๋ยวชื่อก่อนเถอะ
นี่
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วรถไฟไหม
ไป
อร่อยเลยอร่อย
คือเอาท่านถ้าไอ้พวกโควิดเดินกันเดินพวกมันพวกเจ้าโควิดไอ้ตักครู
ครับ โอ้แซ่บ
เดี๋ยวพวกพวกมาขี้ต้องกรองเตี้ย
น้ำ
มามัน
มาพี่ขี้ต้องกราวเหรอ
บิ๊กแล้วเขา
อาปีคิดล้อมา
เกลเอาสันกันอยู่นะ
ลองไปหมดแล้ว
อ่ะ สัก
ตับ
ฉันเนาะผู้ชายเนาะ
โบกสักโบก
ท่านสิโอ้กันแกอยู่เลย
นี่จะหมดแล้วนะหมดหมดนี่หมดแล้วนะ
เจ็บแต่ตะกูดัก
อะไรอะไร
ครับผม
ล้องนะ
วันนี้วันนี้สาวๆเนาะ
ฮะ
มา
เจ็บแต่ตะกูดักล้องนะสัน
ฮะไปกินมันไปเจ๊ทำ
ไม่เป็นไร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 มาเลย
เจ๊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 ธรรมชาติ
ธรรมชาตินั่นแหละมาเลย
เขาเขาเปิดอยู่
มาตัวไหนก็ได้มาเลย
นะผมผมสักโบกนึงนี่
ตับตับตับล้อมปากิลุ โอ้ตับมุมปากิลุ
อันนี้สวดมัน ไม่รู้วะ
นอนในสถานอารักษ์ไรฟ้าแรงบ้านคุมรวม
ทำเป็นอายุ
ไว้ตันยั่วไว้ตันยั่ววินเอาทำไม นึกทำไม
រួចឆ្លៀកមកពុបយើងរត់ទៀតណា
ตัวอาทารอาอาโพลงยั่ว
រួច គឺចរា ហើពុបយើងក៏សុងតែละคนเลย
ไอ้นั่นมันเรียกมายั่วดำนี่มันตัดไอ้ที่อาโพลรถเราเนี่ยบอล ที่จิกลองอันนี้เลยไอ้ได้ได้อาโพลรถเราเลยสามแยกเนาะ อยู่เคลียร์โมนะนี่เราตามนี่
น้ำเลยผมมึงหกแล้วเอ๊ะ
เคลียร์โมนะ รถตามไป ไว้เนี่ยอาโพลบอลไส้ละ
มัดเดิน ประมาณ
พอเจียแรงตาสงกรานต์แม่ก็สู้ใจเดีเนาะ
กินไงนี่เฮ้ยปืนซานเฮ้ย
เลยไม่เอง
เบิ้ง
เออคลื่นเลิกเลย
ปืนเจ้าจะเริ่มมูตัวเตบานโอ้ตัวเตบานปืนโอ้ มูตัวเตยังไงเลย
คนโสดจะไปไหนก็ได้
เต็มว่าตัวบานอะไรก็บ้างหลัง ตัวบานหลัง
มาโตรตู้มุนเอ้ย กี่บาร์มาตาม
มาเนาะ
ลองมูกี่บาทเรียมมันยังงงหอลองมูมันยาบาท
เด็กมาสิบานทางยิงวนกันเลย
เต็มได้มาซีนำน้องนะ
มาทักมามาทักพี่หมูอยู่ไหนครับ
เออ
มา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 เที่ยวโรงเรียนไหม อ่ะพอแต่สักพัก รถตึกจอตะดาวขึ้นลงมูเบอร์เบอร์จอเอ็นละงงหอหมอมุกเตียนเลย
เอ๊ เป็ดน่าจะเคย
เออเราเป็นเราเป็นตะคืนเหรอ
ฮะ
เออ
เป็ด
เราปีไหม
เป็ดเพอเลยใช่ไหม
เฮ้ยเอาเนี่ยมา
โอ้ยไอ้ดวดเลยมาเป็ดเพอ
อืม
ประเด็นการ
มันพอใคร เป็นมันพอใครปันกองดี
แล้วก็คนสมัยก็ได้กิน
เออแต่กันจะไม่กินได้ไงตัวน่ะ
จับจับรามันดิ เฮ้ยเป็นใครวะ
มึงเป็นใครวะ
ของไว้ของไว้ของไว้
โอ้คนบอย
เฮ้ยเฮ้ย
เออบ้านนั้นมาเป็นวันปีเป็ก
อ่ะ ร้าน
อันนี้ตั้งร้านตั้งยังโก้นี่
เอาไปที่หน่อย
เดี๋ยวเอาเลย
เริ่มตั้งตบเตราเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวเต้าโย
เอาไปที่หน่อย ไปมาเนาะ
อะไรมันต้องเคลื่อนบ้านเคลื่อนไหน
สัน คือ
ช่วยอ่ะเนี่ย
สันสัน
สันมาหน่อยแม่มา
เกียบน้อยนามาดอก
ทางร้าน មួយ ជឿន មាន ចងទុកមួយនឹងពេក
เออออกกล้องหน่อยออกทีวีหน่อย
ร้านไหนน้องมวย
នួរ មួយទៅយកយើងនោះប៉ុនចង ធ្វើណយ
เอาท่าน
ผมกับผมเส้นคือ
អូ ក្នុង រោងបាន
นี่ครับ
เบ็ดแดกลองเลยครับ
ซอยซอยจุต้อง
ទឹករី អេយារឡើង
นี่เรามีงานบุญ
นี่ พร้อมด้วยเหล้าขาว
កាត់អានេះ
เยี่ยม
เยอะ
កាត់ទៅ
มาก
เลย
អាដូមឬដូម
ก็จะบูดเกินมาเนี่ย เป็นแต่ผู้ช่วยเป็นแต่ผู้ใหญ่เลย
เรียบเรียบ
โอ้ยจะนั่นจริงเหรอนั่นจริง
อืม อร่อยมาก
เลือดซอยชัวกี่ที
โอเค
ประมาณใบเฮ้ยเลือดเลือดจากมือ
อืมเยี่ยมแล้วก็เลย
เราเรียนผู้ใหญ่กว่าไหมเนี่ย
จะว่าจะเอาตัวอะไร
เก็บบ้านใช่ไหม กัดจืดเลย
อ่า
นี่เนาะ
ว่าอร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าเอาอยู่มาเป๊กพอไปถ้าบานปีเฮ้ยโตเฮ้ยหนู
ดีเลย
เทโนแกรบ้านเงียบเถอะ
เลยเลย
แล้วตัวแต่โมบ้านเงียบเถอะเพื่อจะเคยตลอด
เฮีย
เพียเตอร์เอเอเนาะมัน
เริ่มกระจายเนาะ
บ่มเดินเริ่มเริ่มหมัน
ตู้สกุล
มาไหนถ่ายรูปกัน
อ๋อ เดี๋ยวเด้
ราเมนอะไรอยู่
เรื่องตัวเงย
ติ๊กต็อกกัน
เอ้ยเพื่อนนะบ้าน โอ้
สุดยอด อร่อยมาก
เอ้บง
เก็บ
โอน ปรับให้ปรับให้
เก็บ
ปรับให้ปรับให้
ซอยจุซอยจุ
รับรับรับก็ได้ไหม
เลิกเลิกได้กล้องเลยกู
แบบนู้นเราไม่บังกล้องเลย
หน้ากล้อง
นี่โอ้โชว์โชว์โชว์กล้องเลยได้
พอเลยเลย
ตอนนี้เด็กๆกำลังเคาะเคาะระฆังอะไรไม่รู้เลย
เอาอยู่มือไหนเลย
โอ้
มาด่ามือมาตอม
โควิดมาจ้า
ผู้จัดการมู
รำเจอมันคุยเด้อ
ผู้จัดการเองแม่มูรัวดัลมูตามอะไรเตี้ยเต้นเนาะ
เดี๋ยวผู้จัดการ
ใครก่อน
ผู้จัดการเด็กรึงรึงดันเด็กลุงเนาะผู้จัดการโอ้โหนี่แต่ตุ๊บนี่แต่ตุ๊บนี่แต่เด็ก
นะครับเครื่องเสียง ทีมงานวัยรุ่นเกษตรกรนะครับติดต่อได้นะครับ
หากินหลายทางครับ
หากินหลายทางครับช่วงนี้ ช่วงประยุทธ์
โมโมบอกเลยเนาะบอกเคยเราโทรโทรตามด้วย
เริ่มเคยอยู่
คืนที่รถรถมารถรวมเนี่ยเป็นรถ
แบบการห้องบอก
อะไรขึ้นแต่สั้นคว้าเลย
นี่นี่ไง
เป็นนุ่มอยู่
นี่เลยนะ
ตีเบอร์ตรังเออ
ขนาดใบเชียนนี่นี่โยก
จริงหรือทำเกินไป
อะไรก็ตอนนี้อะไรครับรับเชื่อมเหรอ
จางฟังไหม
รถตลาด
จางแบบ
เราต้องขนาดนี้
มันเอามือบ้านที่มามัดพี่มัดอะไรนี่
เลยแต่เรื่อง
ไม่ทาเอาเยอะ
โมตะปรำนี่เลยไม่จะโมได้
ตะเบรถได้ได้นะ
อ่าบ้านที่หมักเป๊กนึง
เออสุดไส้
เนาะบ้าเลย
เบรถ
อ๋อที่โทษโทษ
ครับเด็ก
แล้วเบิกเครื่องทุกตัว
เออน้องสาวเขากินได้ไหมเขาเออ
เตยเบรุ
บักคือสภาพ
เอ๊ะ
ในรถเอง
นี่ที่จอดอะไรเดือดตุ๊ด
เราซอด้วยบอกโอ้ย
หรืออะไรนะฟุตบอล ที่ยุคไหน
แต่รถคอนบอย
ห้าครั้งพอจะมันเติมเติม
คอนวอยสมัยนี้บอรถเนี่ยมวย
ธรรมดาทางยัวซีตูโมต่างบอย คนบอย โดนดัก
แต่บาพี่ตุ้มเต้น
เดิมสดโทตัวนะอัดใบมอเตอร์ไซค์อัดบูน
กระดุง แต่ยังมาสะอาดบุญตายที่จักรยานอัดที่ตัดเลย
ทำไงรถกระบะตัวนี้มุ้ยตัวมุ้ย
เอ้ย พี่เดิมพี่เดิมจี้มาใส่อัดสามจอดไฟแดงจุดซีเลย
ได้คืนได้ถูกส่งมั้ง
ทำไง
เลี้ยวเลี้ยว
มารถกระบะเนี่ยมุ้ยตัวมุ้ย
เนี่ยเลี้ยวตอนนี้
มอนอนดอกมันเออนี่
เออเบียร์มาแก้วมั้ย
น่ารักไหมน่ะ
นี่เกิดเตะมองแตรแต่ผมแตรผมมาเป็นน้องเตะมองเลย รถอาชีพตะเภา
โอ้สมัยเต้นมองมาเต้สารทมนะ
นั่นช่วยเปรี้ยช่วยเราอ่ะบนปลาเราต้องเลือกโยโตโรงเรียนที่อาชีพเขาดู แล้วก็วิ่งความโรงเรียนแกเรียนอะไรไอ้จะรู้ไหมนะมันเป็นแต่ขึ้นมาดูโปรทุบตีไว้เลยเนาะ
โอ้นูโปร
โอ้ยนะ
อ๋อนู่นแม่เสียบลุกมาให้
อยู่อย่างนี้
ว่าพลุกมาฟัง
มอยที่ทำมาคุ้มเครื่องนี่
เด้ ว่าเราจังไงอ่ะบิ๊กไอ้จังไงเด้อ
บ้านลูกค้าตรง
รันแนว
เอ้ยตีมันลุดลง
เป็นไง ว่าเองนู่นไหนจะมา
ลุงไหน
น้ำตาตตัง ยายเราตระเบิก มันตระเบิกได้รถมาที่นี่กาเมราเบอร์นู้
ว่าฟลุก
ยางรถจะจ้า
นี่มันก็เองสิว่า
พี่ได้เป๊ะ
ทำ